ชาวลัคนาราศีกุม ช่วงเดือนพฤษภาคมดาวพฤหัสบดียังมีกำลังวังชานะครับทับดวงชะตายังเกิดสิ่งที่ดีสู่ชีวิตเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาได้ ใช้วิถีดวงดาวตรงนี้ไปขับเคลื่อนชีวิตไปนำพาชีวิต ก่อให้เกิดสิ่งดีงามสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเชเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube เชเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชะตาการงานชะตาการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง จากภาพของดวงดาวนั้นนะครับชาวลัคนาราศีกุมยังมีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวตัวแทนของกุศลเก่าๆนะครับยังโคจรทับดวงชะตาเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมนั้น นะอาจจะมีมุมที่จะแบบว่าคิดในเรื่องของเงินเงินทองทองโฟกัสไปในเรื่องของรายได้วางแผนในการหาเงิน นะ เป็นดวงชะตาที่ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะเกื้อกูลผลักดันดวงชะตา นะท่านใดที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ใกล้ตัวให้อ่อนน้อมเข้าหายิ่งจะเกิดก่อผลที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา ดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ตำแหน่งตรงนี้นั้น ผมต้องบอกว่าแผนที่ของดวงดาวนั้นนะเป็นช่วงที่ เหมาะที่จะศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเหมาะที่จะพัฒนาตัวเองพัฒนาองค์ความรู้ ต่อยอดศึกษาเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่ไม่เคยได้เรียนรู้หรือทำสิ่งต่างๆที่เป็นอยู่ ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาแน่นอน มันยังหมายถึงว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย จะเจอผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อกูล ค้ำชูดวงชะตา อาจจะเป็นคนใกล้ตัวผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่หรือเป็นครูบาอาจารย์ญาติอะไรลักษณะนี้นะครับที่พร้อมที่จะเกื้อกูลหนุนส่งดวงชะตาเป็นอย่างดี ดาวยังส่งให้ไปอีกอย่างหนึ่งว่านะครับคุณจะพยายามหาช่องทางรายได้พิเศษนะครับเกิดขึ้น นะการเงินการทองผมต้องบอกว่า ดาวพฤหัสที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้าขาดเงินย่อมมีทางออกในการได้เงินมา นักค้านักขายนะครับในช่วงนี้ ดาวนะครับ ดาวพฤหัสนั้นทับดวงชะตาอยู่ นะครับถ้าวางแผนที่จะลงทุนจะค้าขายจะทำอะไรต่างๆเนี่ยในช่วงนี้ ต้องบอกว่าช่วงนี้จะคิดถูกทำถูก นะในช่วงนี้นะครับไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงถ้ามีมุมจะบุกเบิกในช่วงเดือนพฤษภาคม จะเป็นช่วงที่คิดถูกทำถูกเกิดขึ้นในดวงชะตา ท่านที่ทำงานเป็นโปรเจกต์เป็นจ็อบทำงานเกี่ยวกับเด็กหรือทำงานเป็นโครงการเล็กๆน้อยๆอะไรลักษณะนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ระยะสั้นๆเนี่ยจะดีมาก ไม่เช่นนั้นมันจะแปลว่า คุณมีโอกาสที่จะมีงานจุกจิก นะให้ได้ทำนะครับ แล้วก็ ท่านใดที่อยู่ในหน่วยงานเกี่ยวกับครูอาจารย์แพทย์หมอ นะครับในช่วงนี้เครดิตความน่าเชื่อถือจะบังเกิดเกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณ อีกในหนึ่งนั้นนะครับดาวพระศุกร์นั้นโคจรโยกหน้าดวงชะตา เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์นิยม ร้อนแรงเป็นพิเศษ นะแต่ช่วงนี้ให้คุณระวังปากระวังคำพูดมีโอกาสปากเสียมีโอกาสโต้แย้งมีโอกาสขัดแย้งมีโอกาสวิวาทะกับคนใกล้ตัวหรือบุตรบริวารหรือเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวต่างๆให้เราสงบปากสงบคำให้มาก คำพูดจะก่อภัยให้กับคุณนะฟังผมชัดๆนะคำพูดของคุณจะก่อภัยก่อศัตรูให้กับคุณ นะให้คุณระวังปากและนิติกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับเอกสารการขีดการเขียนการจดบันทึกการเซ็นต่างๆต้องระวังผิดพลาดมีปัญหาได้ ก่อนจะเอ่ยเอื้อนนัดหมายใครหรือก่อนที่จะขีดจะเขียนเซ็นอะไรต่างๆต้องรอบคอบต้องรอบคอบในความเป็นไปต่างๆดาวบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะเจ็บป่วย มีประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพเกิดขึ้นแต่จะจะเป็นอะไรก็คงเป็นไม่แรงนะนะครับ แล้วก็ต้องระวัง มีของแหลมข่วนตามร่างกาย หรือแม้กระทั่งว่า เป็นช่วงที่คุณนั้น อาจจะมีคนปากเสียใส่คุณ นะแล้วแล้วก็ เอาง่ายๆก็คือว่า ให้ระวังหมากัดด้วยนะในดวงนะจะเป็นลักษณะนี้ จะมีเหตุการณ์ให้คุณเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนายๆกับชีวิตบ้างนะครับหาอะไรทำใหม่ๆบ้างนะ นะครับในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยแต่พอประมาณหกพฤษภาคมยังมีดาวศุกร์โคจรเข้ามาร่วมกับดาวประจำตัว ช่วงนี้จะมีคือช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยหลังวันที่หกไปจนถึงปลายเดือนนั้นชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีความสุขบางอย่างเกิดขึ้นกับวิถีจิตใจวิถีอารมณ์นั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสได้ดนตรีได้ศิลปะหรือมีความเคลิบเคลิ้มทางอารมณ์ทางจิตใจบางอย่างเข้ามาสู่ดวงชะตาเป็นช่วงที่จะมีอารมณ์สนุกสนานรื่นรื่น ลื่นเริงนะครับนะหรือก็เป็นลักษณะที่ว่ามีเรื่องเฮฮา มีเรื่องสนุกสนานเข้ามาสู่ดวงชะตาด้วย มีโอกาสได้ดนตรีได้ศิลปะ หรือได้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นอาร์ตอาร์ต หรือของสวยๆงามๆจะเป็นลักษณะนี้ มันยังส่งถึงอีกอย่างหนึ่งว่าชาวกุมนั้นนะครับจะมีความมุ่งมั่นปรารถนามากขึ้น นะมีเหตุการณ์ให้คุณนั้นเอา อ่ามีเหตุการณ์ให้ผู้ใหญ่ผู้หญิงเข้ามาใจเอาใจมาผูกพันกับคุณเป็นผู้พิเศษนะ ถ้ามีผู้ใหญ่ผู้หญิงใกล้ตัวจะช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีกุมจะมีการจัดการอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือบ้านรถ นะครับบางท่านอาจจะซ่อมบ้านซ่อมรถ นะหรือว่า ท่านใดที่รอการย้ายที่อยู่อะไรต่างๆนั้นเกิดขึ้นนะครับหรือว่าท่านใดรอการโอนหลักทรัพย์หรือว่าทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์นะจะมีความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ มันหมายถึงว่าคุณมีโอกาสได้ไปนอนที่อื่นชั่วคราวชั่วครู่ ช่วงนี้คุณจะเจ้าโปรเจกต์ด้วยในช่วงเดือนพฤษภาคมมีโปรเจกต์ให้ทำเป็นเนืองๆหรือมีมุมมองในเชิงของความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ดาวยังส่งผลให้ในดวงชะตานั้นจะมี เพศตรงข้ามนะครับ เข้ามาเอาใจมาผูกพันหรือว่าคุณจะ มีคน ที่ เป็นเพื่อนร่วมงาน นะครับเข้ามาช่วยเหลือดีนะครับซึ่งเป็นเพศตรงข้าม มันหมายถึงว่าท่านใดที่มีคู่อาจจะอยู่กันแบบเพื่อนมากกว่าคนรักหรือว่า เป็นลักษณะของ แฟนคุณนั้นนะครับจะอยู่จะอยู่ติดบ้านมากขึ้นหรือว่าจะเอาใจมาผูกพันกับคุณมากขึ้นให้คำปรึกษาคุณมากขึ้น หรือแม้กระทั่งจ้องจับผิดคุณหรือว่ามันช่วงนี้มันมีโอกาสเจอเจอเด็ก มีโอกาสได้กินเด็กหรือมีคนหน้าเด็กกว่าเข้ามานะครับมีคนรักบ้านแล้วครอบครัว นะมีคนในครอบครัวของคุณนั้นนะครับ มาช่วยเหลือ มาช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างหรือโปรเจกต์บางอย่างของคุณด้วยนะครับนะท่านใดที่มีเพศตรงข้ามนั้นวางแผนความมั่นคงด้วยกันมากขึ้นสวัสดีครับ